มือถือมือสองราคาถูก แต่เลือกผิดมีแต่เสียใจ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดู ห้า รุ่นมือถือมือสองที่ยังน่าซื้อในปี สองพันยี่สิบห้า คุ้มจริงไม่จกตา เริ่มต้นที่ตัวเล็กแต่สเปคไม่เล็ก iPhone SE สองพันยี่สิบ ราคามือสองเริ่มต้นแค่หลักพันปลายๆถึงหลักหมื่นต้นๆ ยังได้อัปเดต iOS ใหม่ๆไปอีกหลายปี ใช้งานลื่น เล่นแอปพื้นฐานสบายๆ ใครชอบเครื่องเบา พกง่าย ห้ามพลาดครับ สอง Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง สาย Android ต้องไม่พลาด Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง จอ Super AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ ดูลื่นตา กล้องดี ถ่ายรูปสวย กันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด มือสองตอนนี้น่าคบมากครับ สาม Xiaomi Redmi Note สิบ ใครงบน้อยแต่ขอสเปคแน่นต้อง Redmi Note สิบ จอ AMOLED สีสด ดูหนังเล่นเกมเพลิน ชิป Snapdragon หกเจ็ดแปด เพียงพอกับการใช้งาน ราคามือสองไม่เกิน สี่ถึงห้าพัน บาท แต่อย่าลืมเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะบางเครื่องใช้งานหนัก สี่ iPhone สิบเอ็ด ถ้างบถึงขึ้นมาหน่อย iPhone สิบเอ็ด คือตัวเลือกสุดคุ้ม กล้องคู่ ถ่ายกลางคืนสวย ชิป เอ สิบสาม Bionic ยังแรง เล่นเกมได้สบาย มือสองราคาตกมาเยอะมาก น่าสอยสุดๆ เช็คแบตเตอรี่ฮิลให้ดี ถ้าเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโอเคเลยครับ ห้า OnePlus แปดที ใครชอบเครื่องเร็วๆ จอลื่นๆ ต้อง OnePlus แปดที จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ตอบสนองไว ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์ ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม มือสองราคาเร้าใจมากครับ เพราะสเปคเรือธง แต่ราคามือสองลดแรง มือถือมือสองยังน่าซื้อเยอะมากนะครับ ขอแค่เช็คเครื่องให้ละเอียดก่อนซื้อ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าต้องเช็คอะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิป เช็คมือถือมือสองยังไงไม่ให้โดนหลอกที่ผมทำไว้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ไอทีฟรีสไตล์ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ